สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊บนะคะ พาแฟนมารักษา เป็นสะเก็ดเงินนะคะ ก็คือแบบ เป็น ตุ่มแดงๆขึ้นตามตัว ตามหัว ตามผิวหนังทั้งหมดเลยค่ะ เป็นมาประมาณ 6-7 เดือน เคยรักษาที่คลินิกต่างจังหวัด ใช้สเตียรอยด์ใช้ เกือบจะฉีดยาแล้วค่ะ แล้วก็เป็นยาทายากินอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สเตียรอยด์ที่เคยใช้จะเป็นนั่นแหละค่ะ ยาทายากินเนาะ แล้วก็ รู้จักคลินิก หมอจรัสศักดิ์ได้ยังไงก็คือ search ใน Google ว่า รักษาคลินิกรักษาสะเก็ดเงินนะคะ ก็เลยเจอแล้วก็ เข้ามาดูค่ะ แล้วก็ศึกษาดูว่าเขารักษาแบบไหน เขาไม่มีฉีดยาไม่มีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลือกแผนการรักษาก็คือ เข้าตู้อบ UVB แสง UVB อะค่ะ แล้วก็กินยาใช้ผลิตภัณฑ์คุณหมอ แล้วก็ ใช้ของคุณหมอทั้งหมดเลยค่ะ รักษามาประมาณ2 เดือนครึ่งค่ะ ความรู้สึกที่ว่าหาย 100% วันนี้ก็คือผื่นไม่ขึ้นเพิ่ม แล้วก็ ผื่นไม่ขึ้นเพิ่ม แล้วก็ไม่มีอะไรผุดออกมาแล้วอะค่ะเนาะแล้วก็ผลการรักษาที่ได้รับจากคุณหมอ คือดีมากค่ะ 100% ให้เต็ม100เลยค่ะ 10 เต็ม 10